พระเอกดังพูดแล้วค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านนะคะมาติดตามสำหรับเรื่องราวของหนุ่มฟิล์มธนภัทรค่ะ เป็นดาราชายที่ตอนนี้เนี่ยกำลังถูกได้รับขนานนามให้เป็นสามีแห่งชาติอีกคนนะคะ ความหล่อโดนใจสาวๆเข้าเต็มๆแล้วค่ะ ไม่เป็นสองรองใครผลงานละครเองก็ปังสุดๆนะคะ กับล่าสุดนี้หนุ่มฟิล์มได้รับบทคุณชายกับบทบาทของเทียนค่ะ หนุ่มฟิล์มเองเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์ดังมากมายเลย รับทรัพย์ตลอดทั้งปีจริงๆค่ะสำหรับพระเอกคนนี้ ล่าสุดนี้นะคะต้องบอกว่ามีเพจดังเพจหนึ่งค่ะบอกว่าเลื่อนไปเล่นใน Tinder ปัดมาแล้วเจอหนุ่มฟิล์มธนภัทรนาทีแรกที่เห็นเนี่ยเหมือนเจอเข็มในมหาสมุทรเลยนะ เป็น feel แบบว่ารักแรกพบนาทีต่อมาเกินลังเลว่าตัวจริงหรือเปล่า ขอถามชาวเน็ตหน่อย ล่าสุดหนุ่มฟิล์มออกมาตอบแล้วเลยค่ะว่าเราเล่นเองครับ ตัวจริงเสียงจริง ฟิล์มจริงๆไม่มีใครผสมขอบคุณครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราว งานนี้แฟนๆเองแห่เข้าไปคอมเมนต์ แล้วก็ไปติดตามกันเพียบเลยแล้วค่ะ เป็นอย่างไรมาตามกันค่ะ